จริงๆอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของโครงการวิจัยที่ทำเป็นชุดโครงการที่ได้รับทุนจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะคะแล้วก็ เป็นแม่งานหลักจะเป็นมสพสนะคะแล้วก็ในชุดโครงการนี้ก็จะมีท่านอาจารย์ณปภัสอยู่อันหนึ่งแล้วก็มีอาจารย์ธนานนท์นะคะจากสถาบันวิจัยสังคมอาจารย์ณด้วยนะคะที่จุฬาลงกรณ์ก็จะเป็นชุดหนึ่งแล้วก็ในตัวประเด็นโครงการบางประเด็นเนี่ยก็จะใช้ข้อมูลจากงานวิจัยของหลายท่านมาร่วมแล้วก็ในงานวิจัยที่นำเสนอวันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางคณะทำงานเนี่ยพยายามจะลองเอาแนวคิดนะคะ ageing in place ลงไปพยายามขยายภาพปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมไทยผ่านมุมมองที่เราไปดูในสถานพักของคนชรานะคะแล้วก็จะเป็นภาพที่อาจารย์สุนิดาสะท้อนเมื่อสักครู่นะคะว่าเราก็เริ่มจะมีผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวเนี่ย เลือกที่จะไปอยู่ทีนี้ในการตัดสินใจไปอยู่เนี่ยมันก็ไปได้ทั้งตัดสินใจด้วยตัวเองหรือว่าถูกจะต้องเอาไปอยู่ที่นั่นอย่างนี้นะคะก็จะเป็นที่พักที่ในอนาคตเราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะมีอำนาจตัดสินใจมากพอไหมนะคะที่เราจะเลือกไปอยู่หรือว่าเราจะถูกนำพาไปนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นงานวิจัยชุดหนึ่งนะคะทีนี้ในการเชื่อมโยงในประเด็นเรื่องของงานวิจัยมาสู่ตรงนี้เนี่ย ในการ imply ตัวทฤษฎีแนวคิดเรื่องเส้นทางชีวิตเนี่ยนะคะเราก็ไปอ่านเราก็เจอว่า ในการที่ชีวิตคนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นทางที่มันเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ในการที่เราจะเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับบริบทแล้วก็โครงสร้างของสังคม ทีนี้กระบวนการเปลี่ยนผ่านชีวิตของคนจากคนหนึ่งไปแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อปลายทางของชีวิตของเราไปเรื่อยๆนะคะจริงๆถ้าฟังตั้งแต่เมื่อเช้าท่านอาจารย์อดิศักดิ์พูดเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่เราเกิดเลยนะคะถ้าเราเกิดแล้วเราในสิ่งแวดล้อมที่ดีหรือใดๆก็ตามเราก็จะมีเส้นทางที่ต่อเชื่อมโยงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นใน transition สุดท้ายของเรา transition สุดท้ายของเรานะคะ <laughs> คือในส่วนที่เราจะต้องเลือกในการอยู่อาศัยเนี่ยในจังหวะนั้นเราอาจจะมีอำนาจหมายถึงว่าอำนาจทางกายอำนาจทางเงินตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเส้นทางตรงนี้เราไปอยู่ตรงไหนก็ได้ หรือถ้าเราไม่มีตรงนั้นเลยเนี่ย transition ตรงนี้จะนำพาเราไปสู่คุณภาพชีวิตอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ ตัวเองก็สนใจแล้วก็คณะนักวิจัยก็สนใจด้วยกันตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวสถานที่เองเนี่ย ก็จะเริ่มเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับการมีชีวิตของเราอยู่ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเด็นเรื่องของ Aging in place ดังที่พูดไปนะคะ ทีนี้ประเด็นที่ได้กล่าวไปแล้วบ้างก็คือตัวสถานการณ์ประชากรเองที่เริ่มก้าวเข้าสู่สถานการณ์สูงวัยนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันในเรื่องของการดูแลในการบริหารสถานที่เนี่ยปัจจุบันถ้าเราเริ่มตั้งแต่ปี 2486 มาจนถึงปัจจุบันเราก็ยังคงจำนวนเดิมนะคะ ก็คือเรามีอยู่ 25 แห่ง อาจจะแบ่งรูปแบบการดูแลไปอยู่ภายใต้กรมกิจการผู้สูงอายุส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปอยู่ภายใต้เริ่มจะถ่ายโอนไปยังสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตั้งแต่ปี 46 เป็นต้นมานะคะ ทีนี้ในการที่ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพเราก็อาจจะพอที่จะ เลือกอยู่ที่บ้านก็ได้ อยู่โรงพยาบาลก็ได้ เพราะเราก็จะมีเครือข่ายในการรักษาพยาบาลหรือเครือข่ายสังคมที่ดูแลเราได้ นี้ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชนบทพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วกันนะคะ ก็อาจจะต้องเลือกที่จะไปอยู่ใน สถานสงเคราะห์ ซึ่งในปัจจุบันได้ถูกถ่ายโอนไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่เราสนใจว่า ซึ่งเราก็มีโอกาสได้ลงไปคุยกับ ผู้ มีส่วนเกี่ยวข้องในประเด็นนี้นะคะ ก็เขาก็เริ่มพูดกันถึงความพร้อมที่เราจะถ่ายโอนลงไปว่า ในการดูแลเนี่ยมันการดูแลผู้สูงอายุคนหนึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย หรือว่ามาพักพิงเฉยๆนะคะ มันยังเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ เรื่องของอาหาร เรื่องของสุขภาพกายและใจใด ๆ ก็ตามเนี่ยมันก็เริ่มต้องตั้งคำถามกับความพร้อมของส่วนที่เราจะขยายอำนาจการปกครองลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าดูแล้วเนี่ย ในทั้งหมดใน 25 แห่งเนี่ยปัจจุบัน 1 แห่งเราจะดูแลได้ประมาณสัก 150 ถึง 200 เพราะฉะนั้นแปลว่าทั้งหมด 25 แห่งเนี่ยเราจะรองรับได้ประมาณสัก 4-5 พัน ในขณะที่ตัวเลขของอาจารย์สุทธิดาเมื่อสักครู่นะคะ เรามีผู้สูงอายุเป็นล้านเป็นต้นไป ส่วนหนึ่งดูแลตัวเองได้ ส่วนหนึ่งก็ ส่วนใหญ่ก็อาจจะดูแลตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เริ่มจะเป็นประเด็นแล้วนะคะ ทีนี้ในปัจจุบันนี้แนวคิดในเรื่องของ ageing in place นะคะถูกพูดถึงมาก เพราะว่ามันเป็นแนวคิดที่จากเดิมเนี่ยเวลาที่เราช่วยเหลือในเรื่องของสถานที่เราอาจจะมองแค่ที่พักอาศัย แต่ว่าตัวแนวคิดเองของ ageing in place เนี่ยเริ่มมองถึงในเรื่องของ place ที่เป็นสถานที่นะคะ person ที่เป็นคนดูแลแล้วก็ตัว support เพราะนั้นแนวคิดนี้เนี่ยเริ่มถูกดึงเข้ามาใช้ในการดูแลผู้สูงอายุ เป็นต้นมาตั้งแต่ปี เราเริ่มแนวคิดนี้มาอยู่ประมาณสักปี 2000 เป็นต้นมานะคะในการดึงแนวคิดนี้เข้ามาดูแล แล้วก็ มันเริ่มมีการมองมากกว่าสถานที่ คือมองไปถึงคนที่ดูแล แล้วก็มองไปถึงตัว support ที่จะดูแลผู้สูงอายุท่านนั้นนะคะ แล้วก็นอกจากในประเด็นเรื่องของแนวคิดนี้ที่ถูกดึงเข้ามา แล้วเราก็พยายามจะเอาเรื่องนี้เข้ามา ใช้ในสถานพักดูแลผู้สูงอายุเนี่ยว่าเราจะเอาแนวคิดนี้เข้าไปทำอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาของประเด็นนี้ แล้วก็ในปัจจุบันที่ตัวเองโน้ตขึ้นมาเนี่ย เราจะพบว่าในปัจจุบัน ที่ที่คนจะย้ายไปอยู่ที่เป็นสถานขออนุญาตเรียกเป็นสถานสงเคราะห์นะคะ ก็มีทั้งคนที่ ไม่ใช่แค่คนที่ดูแลตัวเองไม่ได้เท่านั้นแล้วนะคะ เราเริ่มจะเห็นผู้สูงอายุที่มีอายุรายได้ปานกลางหรือสูงเนี่ยตัดสินใจที่จะไปอยู่ที่นั่น แล้วก็ไม่ใช่จะเข้าได้ง่าย ๆ ด้วยจำนวนที่ดังที่แจ้งไปนะคะว่าเขารองรับได้ไม่มาก เพราะฉะนั้น ครัวเรือนบางครัวเรือนที่แบบลูกหลานทำงานอยู่ ในต่างพื้นที่เนี่ยก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องให้ผู้สูงอายุขยับขยายเข้าไปอยู่ที่นั่นเพื่อการดูแลที่อาจจะปลอดภัยกว่าการอยู่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นในงานวิจัยอันนี้เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ แล้วก็เราใช้การเก็บข้อมูลแบบมีส่วนร่วมในช่วงเดือนมีนาคมถึงกันยายนในปี 2564 นะคะ อันนี้นอกจากสถาบันวิจัยประชากรและสังคมแล้วเนี่ยเราก็ยังมี วิทยาลัยราชสุดานะคะ มี วิทยากรกระบวนการด้านสถาปัตย์ชุมชนนะคะ อันนั้นเราทำร่วมกับบริษัท Cross and Friend แล้วก็ในการทำงานเรามีการลงไปคุยกับหน่วยงานในพื้นที่ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ แล้วก็มีภาคเอกชน ภาคประชาสังคมนะคะ แล้วก็ผู้ที่ทำงานอยู่ในสถานสงเคราะห์ทั้งหมดทุกระดับนะคะ ทั้งตัวพยาบาลเองในนี้ก็จะใส่ไว้ทั้งหมดนะคะ ทั้งนักสังคมสงเคราะห์พยาบาลวิชาชีพ นักกายภาพบำบัดพี่เลี้ยงแม่ครัวแม่บ้านคนสวนเจ้าหน้าที่ ฝ่ายอาคารสถานที่ทั้งหมดเลยนะคะ เข้ามาอยู่ใน กิจกรรมหรือว่าในการทำการวิจัยของเรานะคะ ในนี้เราพยายามจะพูดกันถึงเรื่องของ physical environment คือสภาพแวดล้อมทางกายภาพในการดูแลผู้สูงอายุ พยายามจะดูคอนเซปต์เรื่องของการพัฒนาที่เป็น co-learning space ก็คือกิจกรรมเพื่อสังคมในการที่จะกิจกรรมใด ๆ ก็ตามนะคะ เพื่อทำให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมมากกว่าการพักอยู่อาศัยเฉยๆนะคะ เริ่มดูแลในเรื่องของสิทธิ์ของผู้สูงอายุในการตัดสินใจใด ๆ ก็ตาม แล้วก็เริ่มดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมกับตัวสถานสงเคราะห์เองจากเดิมที่เราอาจจะมีภาพแค่ว่าปิดกั้นระหว่างตัวสถานสงเคราะห์เองกับชุมชนนะคะ โดยวิธีการวิจัยเนี่ยเราใช้การศึกษาเชิงพฤติกรรมก็คือกับลงไปในชุมชนนะคะ แล้วเราก็ออกแบบกิจกรรม เพื่อที่จะได้มาซึ่งข้อมูลแล้วก็ข้อเสนอแนะนะคะ ใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็ตัวผู้สูงอายุเองนะคะ แล้วก็ใช้กระบวนการออกแบบอย่างมีส่วนร่วม คือนอกจากส่วนที่จะได้ความคิดเห็นแล้ว ในส่วนนี้เรายังได้ตัวพื้นที่ที่ปรับโดยใช้คอนเซปต์ของ ageing in place เข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้ในกว่าที่มันจะไปถึงการออกแบบเนี่ยประเด็นที่เราเจอที่สำคัญ แล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกท่านทราบก็คืออยากจะแชร์ในที่นี้ด้วยนะคะเผื่อที่ว่า ใครสนใจในประเด็นนี้และพยายามที่จะไปพัฒนาต่อยอดนะคะ จริงๆแล้วในตัวการจัดบริการเองเนี่ยมันมีปัญหาหลายประเด็นนะคะที่มันเกิดขึ้นที่เราอาจจะไม่ได้เคยสังเกต คือจริงๆแล้วตัวปัญหาบุคลากรเองในปัจจุบันในตรงนั้นเนี่ยนะคะมันไม่เพียงพอทั้งตัวปริมาณและคุณภาพ ปริมาณก็คืออาจจะหมายถึงจำนวน แต่ทีนี้ในคุณภาพเนี่ยมันหมายความว่าในตอนที่ ผู้สูงอายุคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในสถานสงเคราะห์เนี่ยอาจจะไปด้วยสภาพร่างกายที่พร้อมทั้งกายและจิตนะคะ ในตอนวัยสัก 60 กว่าๆขึ้นไปทีพอเข้าไปอยู่สักพักเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ไม่มีญาติดูแลเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหาของสภาพทางจิตเข้ามาเริ่มแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้รับเสียงสะท้อนจากผู้ที่ปฏิบัติงาน แล้วก็เราจะมีพยาบาลวิชาชีพที่ดูแล แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะดูแลไปถึงสภาวะทางจิตได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดภาวะเครียด หรือภาวะที่ หลงลืมนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องยากมาก แล้วก็ซึ่งรวมถึงตัวสถานที่เองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจัดการหรือแบ่งพื้นที่สำหรับผู้ที่มีภาวะการดูแลตัวเองได้กับคนที่เริ่มมีปัญหาทางจิต แล้วก็รวมถึงระบบการส่งต่อที่เราจะส่งต่อไปสำหรับผู้ที่มีภาวะปัญหาทางจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆ เพราะว่าการส่งต่อไปแล้วเนี่ยการตัดสินใจในการดูแลรักษาเนี่ยสำหรับผู้ที่ไม่มีญาติมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะคะ ในการที่ตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรกับเขาต่อไป แล้วก็เราจะเอาเขาไว้ที่ไหน โรงพยาบาลที่ส่งต่อหรือจะกลับมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็มักจะส่งต่อกลับมาส่งกลับนะคะมาที่สถานสงเคราะห์ทีนี้มันก็จะเริ่มมีประเด็นที่ ก็อาจจะมีตัวพยาบาลหรือน้องที่ดูแลเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถจัดการปัญหานี้ได้นะคะ อันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง รวมถึงสถานที่อย่างที่ว่านะคะ เริ่มจะไม่รองรับกับ สภาวะทางร่างกาย คือการอยู่เฉยๆแบบที่เราเคลื่อนไหวดูแลตัวเองได้เนี่ยอันนี้ไม่ยาก แต่ถ้าเราเริ่มที่จะเคลื่อนไหวดูแลตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้จะเริ่มเป็นประเด็นที่เราก็ยังไม่ค่อยจะได้เตรียมความพร้อมนี้เท่าไหร่นะคะ รวมถึงในเรื่องของการบริการต่างๆ ที่จำเป็นต้อง นอกเหนือจากการพักอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะต้องมีกิจกรรม ซึ่งเท่าที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยการที่อยู่เฉยๆธรรมดาก็ยากอยู่แล้วนะคะจะต้องมาจัดกิจกรรมดูแลอีกก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวข้อมูลเองพอถึงเวลาที่เราจะต้องส่งต่อ ในการที่จะส่งต่อบริการเนี่ยเราไม่มีชุดข้อมูลที่เชื่อมกันนะคะ ระหว่างตัวสถานสงเคราะห์กับหน่วยงานบริการที่อยู่โดยรอบ เพราะฉะนั้นนี้เป็นปัญหาที่เราได้มาจากงานวิจัยที่เราสัมภาษณ์นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามจะทดลองใช้แนวคิดนี้ลงไปนะคะ ในการจัดกิจกรรมเนี่ยเราจะมีพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ให้คนที่อยู่ใน พื้นที่ที่เราลงไปทำเนี่ยมามีส่วนร่วมนะคะ โดยใส่ concept เรื่อง ageing in place เข้าไป ซึ่งมันพูดถึง 4 เรื่องนะคะ คือเรื่องของสิทธิแล้วก็อิสระในการตัดสินใจ ก็คือ autonomy ของตัวผู้สูงอายุเอง ในการที่จะเลือกปรับปรุงพื้นที่ว่าเขาจะทำอะไรบ้างตรงไหนที่เขาจะใช้นะคะ เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม คือดูไปเรื่องของสภาพอาคาร แล้วก็ตัวความอยู่สบาย การสนับสนุนภาวะร่างกายของเขานะคะ ดูใส่ concept เรื่องของการ support และ service ให้คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยได้รู้ concept นี้ว่า เอ๊ะจริงๆแล้วตรงพื้นที่เองเนี่ยมันควรจะมีตัว support และบริการอะไรบ้าง จากเดิมที่อาจจะเป็นพื้นที่การพักอาศัยเฉยๆนะคะ แล้วก็ใส่เรื่องของสังคมเข้าไป คือเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวของ เจ้าหน้าที่เองแล้วก็ชุมชนโดยรอบ เพื่อให้รับรู้ปัญหาอย่างเท่าเทียมกันในพื้นที่นะคะ ทีนี้จะมาสุดท้ายแล้วนะคะ เห็นทุกท่านหันหน้าหันซ้ายหันขวานะคะในประเด็นที่เลือกมานะคะ เป็นประเด็นที่เราคิดว่า น่าจะต้องเร่งด่วน แล้วก็มันมาจากข้อที่เราพบในนั้นก็คือเรื่องของ สภาวะทางจิตของผู้สูงอายุนะคะ อันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะนำพาไปจริงๆนะคะสำหรับหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องหรืออยากจะทำเรื่องนี้ต่อนะคะ เพราะว่าในเชิงของการเพิ่มอัตราบุคลากรในการดูแลสำหรับผู้สูงอายุที่เริ่มมีภาวะทางนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆนะคะ ในการดูแลซึ่งเราจริงๆแล้วเราไม่มีอัตรากำลังนะคะ นักจิตในสถานสงเคราะห์หรือในชุมชนด้วยซ้ำนะคะ เราควรจะเริ่มพิจารณาเรื่องนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในข้อนี้ก็โน้ตไว้ว่ามันก็ควรจะอยู่ในขอบข่ายของหน้าที่บริการการจัดบริการของสถานสงเคราะห์แหละ มันคงจะไปไม่ถึงที่จะต้องดูแลไปขนาดนั้น แต่ทีนี้ว่าอย่างน้อยก็ควรจะมีกลไกเชื่อมโยงส่งต่อนะคะ ว่าสำหรับกรณีที่ผู้สูงอายุอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยการที่จะขยับขยายหรือต้องได้รับการดูแลเนี่ยมันจะต้องไปยังไงต่อนะคะ อันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง ส่วนประเด็นที่2ก็คือเราคงที่จะไม่สามารถทำได้แบบเดิมนะคะ ก็คือเราไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือการรูปแบบของการดูแลแบบ one size fit all นะคะ คือเราคงจะบอกไม่ได้ว่าตรงไหนควรจะเป็นรูปแบบนี้ไปทั้งประเทศเลย ต่อไปจากนี้นะคะ มันก็จะเริ่มมีประเด็นอย่างที่ ท่านอาจารย์ณปภัสพูดนะคะว่าถ้าผู้หญิงเยอะมากกว่าล่ะ หรือผู้ชายเยอะมากกว่า หรือชุมชนนั้นอยู่มีทั้งพ่อแม่อยู่ด้วยกัน หรือผู้สูงอายุอยู่คนเดียวล่ะ แล้วสถานบริการที่จัดให้ตรงนั้นมันควรจะเป็นรูปแบบไหนให้มันเหมาะสมนะคะ แล้วก็รวมถึงบริการที่จำเป็น คือนอกเหนือจากการพักอาศัยมันควรจะมีกิจกรรมใด ๆ ก็ตามนะคะ ให้เกิดกิจกรรมทางกายหรือใด ๆ ก็ตาม เพื่อให้ตัวผู้สูงอายุเองเนี่ยอาจจะได้ขยับขยายอย่างเหมาะสมนะคะ ซึ่งอันนี้ก็มันก็อาจจะเป็นความจำเป็นที่คิดว่าจะเป็นเฉพาะหน้านะคะ ทั้งระยะสั้นหรือระยะยาวที่อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบมองเห็นกันค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการฟังพิจารณา